สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านในลาดทุกคนนะครับ วันนี้ก็พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม พระอาทิตย์ตกดินแล้วทำคลิปเป็นแนวครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับอย่าลืมนะครับผม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับช่วยมาดูคลิปนี้กันนะครับ ใกล้จะค่ำแล้วนะครับพระอาทิตย์ ตกดินแล้วนะครับผมที่อยู่สวนโจสาลีนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งวันนั้น ที่ให้ผมด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มา ทางคลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับช่อง โจ้สาลีนะครับเดินออนแล้วนะครับผม ดูดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านและรักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่ช่อง โจ้สายลุยนะครับ ที่ให้มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และให้มาติดตามช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็จะค่ำแล้วนะครับ นะถ่ายคลิปกันนะครับ ก็จะค่ำกันแล้วนะครับผมใกล้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะ ทุกคนเลยนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ใช่ไหม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับที่อยู่ช่อง โจ้สายลุยนะครับผม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ